นำกลับไปใช้กับตัวเองกับครอบครัวไหมคะ
ดีมากๆเลยค่ะ คือเอาง่ายๆอย่างสมมติแบบพูดเรื่องเบาหวานอย่างเงี้ย บางทีเครื่องดื่มใกล้ตัวเราอย่างเชียร์อยู่ในกองถ่ายอะค่ะ น้ำแดงแก้วหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
น้ำตาลมันขนาดไหน เราอาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรเรากินแก้วเดียว แต่ปรากฏว่า คิดเป็นน้ำตาลเป็นช้อนๆอย่างเงี้ยได้16ช้อนต่อแก้วเดียว ซึ่งจริงๆน้ำตาลที่แบบเรากินวันหนึ่งมันไม่ควรเกิน6ช้อน เนี่ยแค่น้ำหวานแก้วเดียวเกินละอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึก
เออ
อ่ะงั้นเราก็จะกินน้ำเปล่าแล้วกันจากที่เราคิดว่าแค่แก้วเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะฝากแฟนๆให้รอติดตามนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝากสำหรับรายการนะคะ The Dr. Oz Thailand by ศิริราชนะคะ เป็นรายการที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถเอาข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ที่บอกเล่าผ่านความสนุกโดยมีเชียร์เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ กับพี่หมอกฤษนะคะ ที่อยู่ในรายการด้วยกันนะคะ ไปดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ติดตามชมกันได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ 11 โมงทางช่อง True Excite ค่ะ
อ่าอ่ะครอบครัวหมีค่ะวิดีโอคอลหากันตลอดหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ จากพี่หมอเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ที่จริงก็มันคือมันเกิดจากกลุ่มหมีหมีเนี่ยแหละค่ะ คือมีความแบบว่าแสบอะสมมติอยู่งานด้วยกันอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องแบบอ่ะฝากของ เต้ยไปให้กับเชียร์นะเชียร์ก็เอาก็ให้เองสิเต้ยอยู่ตรงนี้
อ่า
ไม่เอาจะฝากเชียร์ไปให้เต้ยอย่างเงี้ยคือมันเป็นแผนร้ายอะค่ะ เป็นแผนร้ายที่อยู่เป็นความน่ารัก ก็นั่นแหละก็เลยแบบว่ามี moment ว่าต้องเอาของไปฝากซึ่งกันและกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆได้
แล้วก็
นะคะ
คุยกันตลอดไหมคะวิดีโอคอล
วิดีโอคอล่
ไม ค่อยได้วิดีโอคอลหรอกค่ะน้อยมากแต่ว่าแบบคือวันนั้นเหมือนฟ้องไงวิดีโอคอลมาฟ้องว่าเนี่ยหมาใครเนี่ยเห่าอยู่ได้อย่างเงี้ยมันจะมีน้องหมาเชียร์ตัวนึงจะชอบเห่าคนที่มาบ้านทุกคนนะคะยกเว้นคนในบ้านอะไร
อ่า
แสดงว่าพี่หมีไปหาที่บ้าน
อย่างเงี้ย ก็วันนั้นเขามาคือเขาเอาของมาฝากนั่นแหละ
อ่า อืมแต่ไม่ได้แบบต้องรายงานตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แสดง
ไม่ใช่
คะ
ก็แหมฝากของสดมาขนาดนี้คือเหมือนถ้าไม่เอามาให้มันก็เสียค่ะ
เออเห็นพี่หมอแซวอ่ะมีต้องมีหลังไมค์ยังไงเอ่ย
พี่หมอนี่แหละพี่หมอเนี่ยแสบแสบกว่าใครเพื่อนเลยค่ะ
จริงๆคือก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าพี่เชียร์ไปเจอบ้านพี่เต้ยแล้วอันนี้พี่เต้ยมาบ้านพี่เชียร์แล้วเหรอคะ
คือจริงๆมันไปต้องไปกันตลอดนะคะเพราะว่าของฝากมีกันตลอดเลยนะคะแต่จริงๆรบกวนช่วยให้อันไหนของเต้ยให้เต้ยอันไหนของเชียร์ให้เชียร์ดีกว่าเพราะว่าหลังๆรู้สึกว่าบางทีคุณพ่อก็ต้องเป็นคนเอามาให้บางทีหม่าม้าเชียร์ก็ต้องเป็นคนเอาไปให้อย่างเงี้ย
ไป
ก็เริ่มเกรงใจ ค่ะ
อย่างเต้ยนี่ไปบ้านพี่เชียร์บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยคือมันจะเป็นมีใครฝากของก็จะเอามาให้แต่ว่าเชียร์ก็ไปแค่ไอ้ครั้งที่แกล้งนั่นครั้งเดียวอะครั้งอื่นๆก็บางทีก็ขี้เกียจก็กินเองเลย
หมายถึงว่าเจอ
ไม่ถึงของเต้ยเชียร์ก็กินเองเลยเข้าใจไหม
เต้ยเคยมาแค่ครั้งเดียวเองเหรอคะ หลายครั้ง
แหมมันจะนับครั้งเพื่อ
<laughs>
เชียร์เคยไป
อ่าแล้วเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะที่บ้านพี่เต้ย
ก็ไม่ได้เป็นยังไงอะไม่ได้เป็นยังไงไม่ได้เป็นยังไงไม่ได้เป็นยังไง
แล้วบ้านพี่เชียร์ล่ะคะ
ไม่พี่แหมแจ๊ค
หรือว่าในรายการชงด้วย
แหม
เออ
ของเพื่อนที่ผ่านมา
ก็เป็นโมเมนต์สนุกสนุกกันไปค่ะนะคะน่ารักเนี่ยชอบจังเลยเนี่ยแผนร้ายฝากของเนี่ยนะคะ
<laughs> ไปถึงหลายคนเขาก็ค่อนข้างจับตาเพราะว่าไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เชียร์กดดันไหมคะ
ไม่กดดันค่ะไม่กดดันแต่ว่าคือก็อย่าแบบไปคิดอะไรเยอะเลยแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคือจริงๆถ้าอยู่งานไหนก็อ่ะฝากได้ก็ฝากอะไรเงี้ยอันไหนแบบไม่ต้องฝากก็ไอ้นี่เลยเพราะเดี๋ยวบางทีเราก็จะกดดันว่าเฮ้ยของจะเสียแล้วเราต้องเอาไปให้พอเอาไปให้ไม่ทันเราก็ต้องกินเองอะไรอย่างเงี้ยเออกลายเป็นไม่ถึงมือเขาอีกเอ
อย่างบ้านพี่เชียร์ตก เออ <laughs> บ้านพี่เชียร์ตกใจไหมคะค่อนข้างแบบเหมือนมีเพื่อนสนิทเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต้ย
อ ไม่ได้ตกใจอะไรนะคะคือจริงๆมัน
อืม
<laughs> คือกับอาอีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเจอกันในกองอยู่แล้วแหละมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอะแบบเหมือนไปมาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ลุ้นขึ้นไหมคะ
ลุ้น
อะไรนะ
ว่าที่ลูกสะใภ้
เออ
อะไรนะ <laughs> หมายความว่าไงนะคะ
ว่าที่ลูกสะใภ้ลุ้นขึ้นไหมคะ
ว่าที่ลูกสะใภ้เลยเหรอ นี่จากคู่จิ้นไปเป็นคู่สะใภ้เลยใช่ไหมไปเป็นลูกสะใภ้เลยใช่ไหมอ่ะก็ติดตามกันไปค่ะติดตามกันไปค่ะ
บ้านพี่เชียร์เอาจริงๆว่ายังไงบ้างคะหมายถึงว่าพอข่าวมัน
อ่า
อย่างนี้บ้างกับเต้ยมี feedback กับเต้ย
คือจริงๆเรื่ องความรักคือที่บ้านเขาให้เชียร์ตามสบายอยู่แล้วแหละคืออ่ะเราก็เลือกเองคิดเองอยู่แล้วโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กับเต้ยเขาเคยถามจริงจังไหมคะว่าคุยกันในลักษณะไหน
ไม่ได้ถามแหมก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่ในกองเราเล่นกันแกล้งกันอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ยังจะมีงานในคู่อีกไหมคะ
มีเรื่อยๆนะคะก็อยากให้ติดตามดูเพราะว่าจริงๆก็จะมีแบบ งานที่หลากหลายขึ้นแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้แบบมาเวียนมาเจอกันอะไรอย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ
อย่างวันนั้นเรียกว่าสตูดิโอแทบแตกเลยที่โพลีพาสใช่ไหมขอบคุณครอบครัวหมี
โอ้โหวันนั้นนี่ตกใจมากคือ ยังซึ้งใจกันอยู่เลยนะคะเพราะว่าแบบเหมือนมันเป็นอีกวันหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจนะแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหมือนเขาร่วมพลังกันมาค่ะซึ่งเราก็ มันยังตาตึงอะนะมันยังตาตึงมันยังแบบมีความสนุกทำอะไรก็ดีไปหมดเลย <laughs> นั่นแหละก็รู้สึกสนุกดีค่ะแบบเหมือนเป็นอีกวันหนึ่งที่เชื่อว่ามันอบอุ่นนะแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งในความทรงจำเลยจริงๆที่แบบมีคนมาหาเยอะขนาดนี้นะคะเป็นครอบครัวที่รักกันขนาดนี้
คุณพ่อคุณแม่ห่วงไหมแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่เชียร์ก็อยู่วงการ
ม ก็
ใช่
ไม่ได้ห่วงหรอกค่ะคือจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรกับชีวิตเชียร์ตลอดเพราะว่าจริงๆเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรเราก็คุยกับในบ้านตลอดอยู่แล้วนะคะ
อ่ะได้เลยนะ อย่างพี่เชียร์แนะนำพี่เต้ยในฐานะอะไรคะ
แนะนำก็เป็นพระเอก
อ๋อ
<laughs> ในหัวใจเธออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เป็นพระเอกเป็นนั่นแหละค่ะทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้
ณตอนนี้สถานะหลายๆคนอยากรู้ว่าพี่เชียร์กับพี่เต้ยเป็นอะไรกัน
ก็สนิทกันค่ะสนิทกันแต่ก็อ่ะก็ยังเป็นคนที่ทำงานกันอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้านับเป็นในรุ่นน้องเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยก็จริงๆเต้ยก็ถือเป็นนักแสดงชายรุ่นน้องที่สนิทที่สุดอะแหละเออ
เป็นเพื่อน แต่ยังไม่เป็นแฟนเนาะ
อื
เออลูกหมี
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เลย
ลูกหมีลูกหมี
จะเอาให้ได้เลยทีเดียว
เป็นเพื่อนอยู่เพื่อนร่วมงาน
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่จริงใจกันละกันนะคะ
แฟนเมื่อไหร่ค่อยบอกนะคะ
อื
รอลุ้นเนาะ ลุ้น
ม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคค่ะพี่เชียร์อินเสิร์ตแป๊บ
ค่ะ
พี่เชียร์อย่าตีสิลูกหมีอยู่นี่นะ
นึง
จริงๆเลย